Happy birthday to
อยากเต้นนะ
you. Happy birthday Happy birthday โอ้ยแปลกอ่ะ ไม่ได้สับแล้ว ไม่ได้สับแล้ว
ไม่ห้ามเลยมั้งไม่ห้ามเลยมั้ง
ไม่ได้สับแล้ว
ไม่คือจริงๆอยากเต้นถูกปะ
ใช
โอเค่
ยังไงคะปีเท่าไหร่คะ20
แค่นั้นแหละ
20นิดๆเองเพิ่งจบปริญญาตรี
โอ้ความจริง
อะไร
ปีนี้มันพิเศษยังไงบ้าง
ความจริงมันก็พิเศษทุกปีนั่นแหละ
อ๋อ
ใช
ปีนี้คุณแฟนเขาเซอร์ไพรส์จัดงาน
่ ก็ตามสไตล์ของเขาตอนแรกก็คิดว่าจะไม่มี
อ่า
วันที่10ก็คือนิ่งเลย
เออ
แต่ว่าเขาก็คงเห็นเราจ่อยๆ
ใจ
ใจเราก็อาจจะแบบเอ้ยไม่เป็นไรหรอกแต่ก็มีแบบวิวในใจนิดนึงเพราะว่ามันจัดมาทุกปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรใหญ่โตก็แอบตอนแรกก็แอบก็ความจริงเราไม่จัดก็ดีเหมือนกันมันก็อบอุ่นไม่วุ่นวาย
เออ เออ
แต่พอจัดเขาก็จัดเต็มไงนึกออกปะ
อ่า
เตรียมชุดเตรียมเสื้อผ้าหน้าผมให้เราทุกอย่างก็คือฉันมานั่งแต่งตัวแล้วก็อยากจะทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยสนุก
เป็นไงบ้างปีนี้แฮป
ตีมอะไรนะปีนี้ตีมอะไรนะ
อะไรนะคะ
ตีมอะไรนะปีนี้วันเกิด
ธีม Pop Mart เพราะว่าปีนี้เนี่ย
ป๊อปมา
ปีนี้เป็นปีของการก้าวที่ทำงานกับ Pop Mart เป็นปีของ
อ่า
แห่ง art toy กล่องจุ่มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยจัดเลย
เออ
Pop Mart
เอา
ก็คือก๊อปเขาก๊อป
ก็เขา
ก็เข้ามา
แล้วชวนผู้บริหาร Pop Mart มานี่คือความกล้า
มาด้วย
แล้วผู้บริหาร
มา
มาด้วยค่ะฉันแบบงงมาก
เป็นไง เป็นไงว่าปีนี้ happy ขนาดไหนบ้าง
happy นะก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ก็รู้สึกว่ายิ่งเราแบบอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพื่อนอะ นานๆทีมันจะได้เจอกันหรอกปะเพราะว่าทุกคนก็มีชีวิตไปใช้ในแต่ละแบบของแต่ละคนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบนานๆทีมันเหมือนเป็นการรวมตัวกันมากกว่าอะไรเงี้ยของเพื่อนในแต่ละกลุ่มหลากหลายสายอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
เออ ค่ะ จริง อะไรคนก็ลุ้นว่าแบบนึกว่าจะมีซีนคุกเข่า
ยังไม่ต้องคุกเข่าเจ็บเข่าเข่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่ะยืนก็ยืนก็ยืนใส่ก็ได้ยืนสวมก็ได้ไง
หุยก็ไม่ยังก่อน
เออ
ก็มีแต่คนถามแต่ก็ไม่รู้จะตอบว่าอะไรแล้วอะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วอะคือเกรซว่านะ โฟกัสที่ทุกวันที่มีความสุขอะ
เออ
แค่นั้นเลยเพราะถ้ามานั่งกดดันตัวเองว่า จะมาขอไหมเธอจะมาขอฉันไหมหรือจะยังไงหรืออะไรมันก็ไม่มีความสุขอะแล้วเราก็จะรู้สึกกดดันตัวเองแล้วชีวิตแทนที่จะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติมันก็กลับกลายเป็นว่าต้องมานั่งกดดันเพราะว่าคนนู้นถามคนนี้ถามว่ามันถามเราก็ตอบได้แหละไม่มีอะไรหรอกก็สบายๆก็แล้วแต่เป็นเรื่องธรรมชาติไปอะไร
แต่งนู่น เออ เออ
กี่ปีแล้วนะ
อย่างเงี้ย ว้าวตกใจมากเลยอะไรนะคะ
กลัวไม่ได้ถาม
มี
กลัวไม่ได้ถาม
มัน high note ขึ้นมาเลย
มีคนกระซิบว่าเขาจะมาเก็บเงิน
อะไรนะคะ
เธอจะไปขอเอง
เธอเขาชอบพูดเล่นรู้ป่ะเขาบอกว่าเขาอยากได้ RM 27
เออ
20 กว่าล้านกูบอกพอก่อนเนาะ เขาบอกถ้าฉันเอานาฬิกาเรือนนั้นมาขอเขาเขาบอกว่าเขาจะแต่งงานกับฉันทันที
เออ
นี่คือคำพูดของนางเห็นไหมคนเพ้อเพ้อมันอยู่ด้วยกันได้เข้าใจปะมันก็เป็นศีลเสมอกันอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะเขา
เขาบอกให้เราขอ
ก่อนหน้านี้เขาเพ้อ ก่อนหน้านี้เขาเพ้อแบบนี้ไหม
เขาเพ้อแบบนี้แหละแต่พอมาเจอเราเขาก็ยิ่งหนักข้อขึ้นไปใหญ่
อ๋อ โอ้
คูณไปอีก10อะไรอย่างเงี้ยเป็นการพูดเล่นๆกัน6
จริงๆกี่ปีแล้วนะ
ปีแล้ว
อุ้ยปีหน้า
จริงๆเราพร้อมนะเราพร้อมนะ6 ปี
ก็พร้อมไหมหรอ ก็ไม่รู้ว่าพร้อมไม่พร้อมนะ
เออ
แต่คือตอบยากอะเอาจริงๆถามว่าอยากไหมดีกว่าเฉยๆสบายๆคบทุกวันนี้ก็แบบก็มีความสุขแล้วอะ
เออ แต่ 6 ปีเหมือนสินเสมอสินเขาเสมอเราขึ้นทุกวันทุกวันนะ
ฟังนะเขาแซงเราไปแล้วตอนนี้ใช่เธอเห็นไหมคนอะไรจะมาจัดงาน
หรอ
Pop Mart แล้วเชิญผู้บริหาร
ไม่
Pop Mart เธอว่ามันปกติไหมมัน
แปลกแปลก เออ
ยังไงอะเข้าใจปะ
แต่เขาไม่ยอมแต่งตัวนะเธอ
เขาไม่แต่งตัว
เออ
เออ
ใช่เพื่อนฉันก็บอกเขาแต่งเป็นฮิโรโนะเขาไม่ยอมแต่งเนี่ยไม่สนุกตรงนี้แหละ มันไม่สนุกตรงนี้ขนาดเลย
เออ
เขาทำให้เพราะรักไงทำให้ด้วยทุกอย่างเพราะรักไงคะ
ใช่ ใช่ก็เพราะรักแล้วแหละก็ขอบคุณเขาก็รู้ว่าเขาตั้งใจว่าแต่ปีนี้ดีหน่อยก็เตรียมมีเวลานางบอกว่ามีเวลาเตรียมงานเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจเขาก็รู้ว่าเราชอบ art toy เราจะไม่ได้เป็นสายแบบซื้อของขวัญให้อะไรเงี้ยเขาจะแบบจัดงานวันเกิดให้เขาบอกว่ามันเป็นแบบมันเป็น memorable เป็นความทรงจำที่ด
เออี
มากกว่าสิ่งของเราก็เห็นด้วย
เขามีอะไรให้พิเศษไหมล่ะ
ไม่ไอตัว art toy ในงานนั่นแหละที่เขาปั้นในต่อแต่ละตัวที่เราแต่ง
อ๋อ
เราปั้นเป็นหน้าเรา
อุ้ยมีของตัวเองแล้ว
ใช่ เป็นของตัวเองในงานนั่นแหละอันใหญ่ๆพวกนั้นแหละก็คือเป็นเหมือนปั้นเป็นการ์ตูนหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะก็คือถือว่าพิเศษแล้วเหมือนได้ของขวัญไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปขายไหม
อะไรนะ
เอาไปขายไหม
เขาบอกให้ฉันเอาไปขาย กล้องจับเลย
<laughs> เอาไปขายไหม
ไม่ขาย
โอ้ย
ก็ไม่มีใครซื้อค่ะเพราะว่าเป็นหน้าฉันคนเดียวมันไม่มีใครซื้อเนาะ
ปลื้มแค่ไหนผู้ชายทำให้ขนาดเนี้ย
ดีใจดีใจแล้วก็คือเรียกได้ว่าเอาจริงๆแล้วคนที่คาดหวังไม่ใช่เกสแต่เป็นคนรอบข้างคนทุกคนแล้วที่จะแบบรอดูว่านางจะจัดอะไรอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่ก็
เอาเหรอ เออ
มีแฟนข้างรักมัน
บอกนางว่าไม่ต้องกดดัน
อืม
มีแฟนข้างรักมันดียังไงอะเกรซ
ไม่รู้ทำไมเขาถึงข้างรักเหมือนกัน อยากข้างรักเรามากกว่านี้ได้ไหม
โอ้ย
มันหน้ามาก มันหน้ามากอยากข้างรักเราขนาดนี้เราอึดอัด
เออ
ใส่แมสเลย ไม่ไหวไม่ไหว
ถ้าเกิดวันดีคืนดีเขาแบบ มากกว่าเราขึ้นไปหลายเลเวลทุกวันนี้คือแบบมันสุดมันจะไปสุดแค่ไหนความแบบว่า
เพ้อเหรอ
ความเพ้อของเขา
ฉันไม่รู้เหมือนกันนะ
หรอ
เอาจริงๆแล้วอ่ะฉันว่าที่เราอยู่กันได้เพราะว่าเราเป็นคนแบบ
เพ้อเพ้อ
เพ้อเพ้อเหมือนกันไม่ค่อยทำอะไรปกติอะไรอย่างเงี้ยเธอมันก็เลยแบบเป็นอะไรที่แบบรู้สึกพอจะเข้าใจศีลเสมอกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม เคยบอกเขาไหมว่ามันแบบว่า เธอเยอะแล้วนะอย่างเงี้ย
มีปรามๆอยู่ปีที่แล้วตอนจัดงานวัดบอกคิดอะไรคิดอะไรอยู่จัดงานวัดใน7
หรอ เออ
วันอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาอยู่เหมือนกันแต่ก็ขอบคุณเขาละค่ะก็เป็นแบบเป็นความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนของขวัญแล้วก็นอกจากให้เราแล้วก็ให้เพื่อนๆเราด้วยที่มา
เออ
enjoy ในงานแล้วก็แบบเหมือนมีความสุขเหมือนได้นัดเจอกันเป็นงานประจำปีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอาจริงๆ
ใช่
ปีหน้าเริ่มคาดหวังไหมคะกับการวันเกิดเนี้ย
มันเริ่มยากขึ้นทุกปีไหม
คือไม่
จริง
นั่นน่ะดิก็งงกับเขาเหมือนกันว่าเขาจะทำอะไรขนาดไหนมาแล้วมันจะไปจบที่ตรงไหน
ตรงไหนเออ
มันจะไปสุดที่ใดอะไรอย่างเงี้ย
เออ รอชมไหม
ใช่ รอชมรอชมแต่ก็บอกเขาปีหน้ามีความตั้งใจแล้วว่าอยากกินข้าวเฉยๆแล้วกูเริ่มเหนื่อย
รอชม
เพราะ เพราะว่าหลังจากเสร็จงานแต่ละปีคือจะเหนื่อยตายไปอีกวันถึง 2วัน
อันนี้คือพูดจากใจว่าเหนื่อยจริงๆ
เหนื่อยจริงๆ เพราะเราต้องเหนื่อย
อืม
entertain แขกด้วยใช่เข้าใจว่ามันแบบหลายอย่างหลายสิ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
6 ปีแต่ก็ถือว่าหวานแบบสม่ำเสมอใช่ไหมเกรซหมายความว่าแบบไม่ลดเลย
เอานี้จะให้แต่งให้ได้ จะให้แต่งให้ได้
อยากรู้ <laughs> อยาก
เออ
จะให้แต่งให้
รู้
ก็อยากให้เธอแต่งแล้วไง
ได้เลย
เออ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
จะไปงานแต่งงานแล้วไงเตรียมงานแต่ง
แม่อยากแต่งแม่แต่งเองเลย เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
แรงมาก
จริงๆเธอมองภาพแบบความเป็นเจ้าสาวเธอความเป็นเจ้าสาวเธอเป็นยังไง
นึกไม่ออกอะถ่ายแบบอย่างเดียว
โอ้
เข้าใจป่ะยังนึกไม่ออกว่าตัวเองเป็นเจ้าสาวจะเป็นยังไงคือยังไม่ได้มีความคิด
เออ เออ
ว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้าสมมติแต่งกับคนนี้เขาก็เป็นคนจัดงานอีกแหละฉันคงไม่ได้มีส่วนร่วมอะไร เพราะเขาเป็นนักจัดแจงอยู่แล้ว
อ๋อ
เออ
ถ้าสมมติจะแต่งกันนะเขาก็ต้องเป็นคนจัดแจง
เออ
แล้วอยากมีลูกไหมอายุมากแล้วอย่างเงี้ย
ฉันคงไม่มีส่วนร่วม ไม่อุ้ยหยุด
หยุด
เกือบเพิ่ม
อย่าเพ้อลูก
เกือบเพิ่มไม่อยากมียังไม่อยากมีตอนนี้นะไม่ได้รู้สึกอยากแล้วก็ถามเขาเขาก็ไม่ได้รู้สึก
เออ
ก็ยัง20 อะเนาะ
อยากเหมือนกัน เออใช่20ต้นๆเองมันจะไปคิดอะไรล่ะทำงานก่อนเพิ่งเรียนจบหว่า
สิบต้นต้น เรียนจบ
ตอนนี้เรียนไงพอเรียนโทอันนี้พูดจริงละ
เออเออ
พอเรียนโทปั๊บอะ
ที่ผ่านมาไม่จริงเหรอที่ผ่านมาคือไม่จริงเลย
เออ
หนึ่ง
อ่ะ
พอเรียนโทปั๊บแบบมันหนักไงแล้วมันก็เลยตัดความบันเทิงอะไรไปเยอะเหมือนกันปีนี้ที่ผ่านมาก็เครียดก็เลยรู้สึกว่าโอเคปลายปีก็เป็นอะไรที่แบบเออใจฟูนิดนึงแล้วก็หลังจากเนี้ยอีก2ปีแหละไปอีกปีครึ่งอะกว่าจะจบอะก็เลยแบบเออโอเคคงสบายสบายก่อนคงไม่อยากเพิ่มอะไรมาให้
เออ ไปคลายเครียด เออ
วุ่นวายอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย
จะเข้าปีที่7ต้องปรับอะไรกันไหม
ใช่ ยังไม่จบ ไม่ จริงๆมันก็ปรับทุกวันแหละค่ะจริงๆแล้วอ่ะก็ปรับกันคนละนิดคนละหน่อยปรับได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยแกว่าเป็นเรื่องปกติที่แบบที่คนเราจะแบบ
เออ เออ
บางทีมันจะมีเรื่องที่เขาแบบเปลี่ยนไม่ได้จริงๆอ่ะแล้วเราก็จะมีเรื่องที่เราอ่ะเปลี่ยนไม่ได้จริงๆเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันแค่ว่าเรารับในสิ่งที่แย่ของเขาได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเออวันนี้ก็ยังโอเคอยู่ใน
เปลี่ยนไม่ได้
situation นี้ในบทบาทนี้แค่การเป็นแฟนไง เราก็ไม่ได้ยังไม่ได้มองไปถึงว่าเอ้ยแต่งงานแล้วเราจะมีลูกอะไรยังไม่ได้คิดตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าไม่วางแผนอนาคตนะก็คิดแต่แค่ว่าเราอยากให้มันเป็นไปตามธรรมชาติมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อ่ะอีกกี่ปีแต่งเนี่ยคะอีกกี่ปี
อุ้ยไม่รู้เลยมีแต่คนถามอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะจริงแล้วก็สบายๆแหละเธอ
ก็ง่ายๆถ้ามี20 ล้านขอเขาเมื่อไหร่ก็ได้แต่ง
ใช่ ทำงานเก็บ
ถ้าเกิดเขามาคุกเข่า
เออ
นอกจาก
ขอล่ะ
อะไรนะ
ถ้าเขามาคุกเข่าขอแล้วตอนนี้ล่ะ
ยื่นยาแก้ปวดให้เลยบอกว่าเจ็บเข่าอย่าเพิ่งคุกลุกขึ้นก่อนแบบนี้ อย่าเพิ่ง
ประคองขึ้นด้วย
ประคองให้ใจเย็น
เออ
ใช่ ต้องใช้เวลาหน่อยใช้เวลา
เลิศ จบ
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 ขอบคุณค่ะ
ไม่เคยตายไหมนี่ล่ะ
ไม่เคยตายไหม มีอยู่จริง
อ่ะแล้วจะโชว์เต้นอีกรอบ
เดี๋ยว
อ่ะกล้องนี้นะคะ
หยุด
หนึ่งสอง
ดีใจที่ผู้ชาย
กล้องนี้